สำหรับหลวงพ่อรวยปาสาธิโกรุ่นนี้เป็นแท้ทันนะครับ เป็นรุ่นรวยจริง ซึ่งหลวงพ่อปลุกเสกเมื่อพ.ศ. 2550 นะครับ ซึ่งที่ได้มาด้วยก็จะมีสายสิญจน์นะวันที่ปลุกเสกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดของ องค์หลวงพ่อ ด้านหลังก็จะมี 12 นักษัตรอยู่ด้วยนะครับ วัดตะโก อำเภอภาชี อยุธยา นี่ครับ ซึ่ง ลวดลายของ องค์หลวงพ่อก็ชัดเจนนะครับ นี่ครับกล่อง นี่ครับ ก็ด้านหลังก็เป็น ปีนักษัตรที่ผมได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ปี 2550 นะครับ แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสก ท่านใดที่ไปทำบุญไปสักการะขอพร ที่วัดตะโก ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี พระนครศรีอยุธยาก็ไป พระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์นะครับ ก็จะมี สรีระสังขารของหลวงพ่อรวยปราสาทิโกอยู่ตรงที่พระมหาเจดีย์นะครับ เย็นสบายครับ ก็ไปทำบุญหรือไปบูชาวัตถุมงคลก็เข้าบัญชีวัดโดยตรงนะครับ แล้วก็หลังจาก ที่ตัว ไปที่ตัววัดแล้วก็ไปที่โบสถ์ของวัดตะโกก็ไปไหว้หลวงพ่อสมหวังเข้าไปกราบ ด้านในได้นะครับ แล้วก็จะมี อนุสรณ์ ของหลวงพ่อรวยอีก ก็จะมีหลวงพ่อรวยที่เป็นรูปจำลององค์ใหญ่ๆนั่งอยู่นะครับ อีกทิศหนึ่งแล้วก็จะมีที่มูลนิธิ หลวงพ่อรวยปราสาทิโกด้วย ซึ่งตรงนั้นก็ มี องค์หลวงพ่อที่เป็นองค์สีทอง ใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ ตรงบริเวณนั้นก็เพิ่งจัด ไทยไฟท์หลวงพ่อรวยไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ แล้วเมื่อไปที่วัดตะโกแล้ว เราก็สามารถไปต่อที่วัดสตืออำเภอท่าเรือได้อีกครับ เรียกว่าเราเข้าไปที่อำเภอภาชี ผ่านไปทางนิคมโรจนะ เราก็จะสามารถ เดินทางไป ไหว้พระ แล้วก็ไปเที่ยวกินหาอะไรกินแถวๆนั้นได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขากลับจะออกจากสระบุรีหรือจะย้อนกลับมาทางเดิมก็ได้ครับ สนุกสนาน สวัสดีครับ โชคดีทุกท่านครับ